ทุกวันนี้โลกเราร้อนขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ประชาคมโลกหรือทุกๆประเทศเนี่ยก็เลยช่วยกันว่าเราจะมาลดก๊าซเรือนกระจกนี้อย่างไร เครื่องมือที่ใช้ในการกักเก็บคาร์บอน จริงๆแล้วมีหลายวิธี แต่เครื่องมือที่ดีที่สุดก็คือต้นไม้ ก็คือการให้ต้นไม้กักเก็บคาร์บอนไว้ เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุด
ใครเขาก็ว่าอ่างทองเนี่ยมีแต่แอ่งน้ำทางนั้น น้ำท่วมตลอดไม่สามารถจะปลูกป่าได้ เราก็พยายามปลูกป่าให้ชุมชนเห็นว่าเนี่ยบ้านเราปลูกได้
สวัสดีครับพี่น้องชาวธกส พี่โอ พัฒน์พงศ์เนียมมีศรีผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาลูกค้าและชุมชนครับ โครงการเปลี่ยนอากาศให้เป็นเงินนะครับ เป็นโครงการที่เราได้รับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี พ.ศ. 2567 โครงการนี้เราเริ่มมาจากโครงการธนาคารต้นไม้นะครับ ซึ่งธกส.ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกต้นไม้มาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2549 จนปัจจุบันเรามีธนาคารต้นไม้หลายพันแห่งทั่วประเทศ มีต้นไม้อยู่ในโครงการทั้งหมด 12 ล้านต้น การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับต้นไม้ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย แต่เนื่องจากสมาชิกของธนาคารต้นไม้ล้วนเป็นคนที่มีใจรักในต้นไม้อยู่แล้ว เราก็เลยชักชวนสมาชิกธนาคารต้นไม้มาต่อยอดโครงการเป็นโครงการเปลี่ยนอากาศให้เป็นเงิน Baac Carbon Credit เมื่อมีใจรักทุกอย่างก็ง่าย
นางพยาวแสงประภัยนะคะ ส่วนมากคนจะเรียกคำว่าป้าเป้า เป็นประธานธนาคารต้นไม้ภาคกลางค่ะ คนในท้องที่ตำบลเนี้ย ตั้งแต่บรรพบุรุษมาเขาก็ดั้งเดิมเขารักต้นไม้อยู่แล้ว ปลูกต้นไม้กันมาเป็นหลายๆร้อยปีแล้ว ตอนธกส.เข้ามาติดต่อว่าเข้าร่วมโครงการธนาคารต้นไม้เหอะ ก็ถามว่า เอ๊ะ ธนาคารต้นไม้ เราจะเอาอะไรฝากธนาคาร ไม่เข้าใจ
โดยทั่วๆไปแล้วองค์กรแต่ละองค์กรเนี่ยก็มีการปล่อยคาร์บอน ยกตัวอย่างเช่น ในการเปิดแอร์เปิดไฟในการขับรถไปทำงานออกท้องที่ต่างๆเนี่ยมันก็ปลดปล่อยคาร์บอนนะครับเราจะต้องชดเชยการปล่อย โดยการที่เราต้องดูดเก็บคาร์บอนกลับมา การดูดเก็บคาร์บอนกลับมาเนี่ยมีหลายวิธี แต่ธกส.เราใช้วิธีการให้ต้นไม้เป็นคนดูดคาร์บอนกลับ แต่ด้วยความที่ธกส.เราไม่มีเวลาไม่มีกำลังคนพอที่จะไปปลูกต้นไม้เพื่อกักเก็บคาร์บอน ธกส.จึงจำเป็นที่ต้องร่วมมือกับเกษตรกร ให้เกษตรกรหรือสมาชิกธนาคารต้นไม้นี่แหละช่วยปลูกต้นไม้เพื่อกักเก็บคาร์บอนไว้ให้ธกส.เราก็นำมาสู่โครงการวัดปริมาณการกักเก็บคาร์บอนของต้นไม้ เพื่อที่จะนำไปสู่การซื้อขายคาร์บอน จึงเป็นที่มาของคำว่าคาร์บอนเครดิต
ตอนแรกๆเลย ทุกคนน่ะก็มาฟังอ่ะ เขาก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่ พอปลูกต้นไม้เขาเห็นว่าตรงเนี้ยรายได้โอเค ถึงได้มา เข้าร่วมโครงการธนาคารต้นไม้กับเรา
การทำ @CarbonCredits เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับมันไม่สามารถที่จะทำได้โดยตัวเกษตรกรเองเราจะต้องทำตามมาตรฐาน T-WORLD ซึ่งเป็นมาตรฐานที่องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกหรืออบก.เป็นคนกำหนดการที่จะได้โครงการ T-WORLD นั้นจะต้องมีการขึ้นทะเบียนซึ่งก่อนจะขึ้นทะเบียนเกษตรกรจะต้องวัดปริมาณการกักเก็บคาร์บอนซึ่งค่าตรวจประเมินก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทต่อโครงการ แต่เมื่อมีธกส.เข้ามาเป็นผู้พัฒนาโครงการมีธกส.เข้ามาเป็นที่ปรึกษานะครับในเรื่องของเงินทุนนะครับซึ่งธกส.ได้ออกค่าใช้จ่ายให้ไปก่อนไม่ต้องกังวลว่าจะหาแหล่งเงินทุนมาจากที่ไหน หลังจากที่เกษตรกรขาย @CarbonCredits ได้แล้วเราจะแบ่งเป็น 70-30 ในส่วน 70% ของรายได้ก็จะให้กับเกษตรกรในส่วน 30% เกษตรกรก็จะคืนให้ธกส.เพื่อที่จะได้นำเงินส่วนนี้ไปขยายผลกับชุมชนธนาคารต้นไม้อื่นๆต่อไปธกส.ซื้อ @CarbonCredits ในราคาตันละ 3,000 บาทซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดในประเทศในตอนนี้แต่ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าราคา 3,000 บาทไม่ได้ซื้อกับ @CarbonCredits ทั่วๆไปแต่เฉพาะ @CarbonCredits ที่เกิดจากธนาคารต้นไม้เท่านั้นเนื่องจากว่าเป็น @CarbonCredits ที่เกิดจากการดูแลและรักษาต้นไม้มาตลอดระยะเวลายาวนานมันมีคุณค่ามากกว่า @CarbonCredits ทั่วไปเรียกว่าเป็นมากกว่า @CarbonCredits
เป็นราคาที่ถูกใจมากเลยค่ะ ป้าและชุมชนธนาคารต้นไม้ทุกคนภาคภูมิใจและก็พอใจในราคานี้ค่ะ แต่ถ้าเผื่อเราในอนาคตข้างหน้านะทุกโรงงานที่มาทำให้อากาศไม่ดีหรือว่ามาทำให้สิ่งแวดล้อมเราไม่ดี ก็จะต้องซื้อคาร์บอนจากชุมชนทำให้ชุมชนมีรายได้
ถ้ามองในเรื่องความคุ้มค่าการซื้อ @CarbonCredits ตันละ 3,000 บาทถือว่าคุ้มค่ามากเพราะเป็นแรงจูงใจให้เกษตรกรและคนทั่วไปเนี่ยได้หันมาปลูกต้นไม้เพื่อดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเราตั้งใจที่จะให้เป็นฐานราคาใหม่ของโครงการ @CarbonCredits ภาคสมัครใจของประเทศไทยราคาที่ธกส.รับซื้อ @CarbonCredits จากเกษตรกรในอนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงได้แต่อยากให้เกษตรกรมั่นใจว่าเราจะซื้อ @CarbonCredits ที่เกิดความเป็นธรรมกับเกษตรกรอย่างแน่นอน การขยายผลโครงการนี้เราขยายผลไปสู่ธนาคารต้นไม้ทั่วประเทศซึ่งมีเป้าหมายว่า ธนาคารต้นไม้ทั้ง9ฝ่ายภาคจะสามารถขึ้นทะเบียนโครงการ T-WORLD ได้ดังนั้นในอนาคตโครงการนี้จึงไม่เพียงแต่เป็นโครงการที่สร้างรายได้เสริมให้กับเกษตรกรเท่านั้นแต่ยังเป็นโมเดลเศรษฐกิจชุมชนสีเขียวที่ยั่งยืน
ธ.ก.ส.ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราพาไปดูงานไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับไปเติมเต็มความรู้ให้กับเราเพื่อเอามาสู่ชุมชนขอบคุณทางธ.ก.ส.ที่สุดเลยค่ะ
ภูมิใจที่มีส่วนได้ช่วยให้โครงการ @CarbonCredit เนี่ยเข้าถึงเกษตรกร นอกจากจะช่วยให้เกษตรกรได้มีรายได้นะครับ แล้วก็ช่วยให้ธนาคารเราเนี่ยได้มีชื่อเสียงนะครับ ก็อยากจะให้พัฒนาโครงการนี้ต่อไป นั่นคือความสำเร็จของธ.ก.ส.แล้ว ก็คือทำให้เกษตรกรเขามีความสุข